ทีมโฆษกกองทัพภาคที่สี่ สี่โฆษก สี่ character พลตรีปราโมทย์ พรหมอินทร์ โฆษกกองทัพภาคที่สี่ นำเสนอความจริงอย่างตรงไปตรงมา เพื่อสร้างความเชื่อมั่นศรัทธาแก่กองทัพและประชาชน พันเอกอุทัยรุ่งสังรองโฆษก กองทัพภาคที่สี่คนที่หนึ่ง ถูกต้องมีสาระทันเวลาและทันเหตุการณ์ พันเอกหญิง พุทธดีเต็มยอด รองโฆษกกองทัพภาคที่สี่คนที่สอง มุ่งมั่นพัฒนางานประชาสัมพันธ์ เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชน พันโทหญิงวาสนาหอมหวนผู้ช่วยโฆษกกองทัพภาคที่สี่ สื่อสารอย่างสร้างสรรค์ร่วมกันพัฒนาองค์กร กับทีมโฆษกมากประสบการณ์เพื่อสร้างการรับรู้ให้กับประชาชน ตามนโยบายของรัฐบาลกองทัพบกและกองทัพภาคที่สี่ สื่อสารอย่างสร้างสรรค์เข้าถึงเข้าใจใกล้ชิดประชาชน